โอเค
จริง
take 2เหมือนเดิม take 2นะครับ จุดๆอย่างนี้ ครั้งนี้เราเป็น take 2 แล้ว
ตัวอะไรวะเคนจิ
จริงตัวนินจา
คืออะไรอ่ะ
เกนจิถ้าเป็นผู้หญิงมันจะสวยมากเลยนะรู้ไหม
เล่นอันนี้คือคุยเรื่อง Overwatch กันอยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่เราก็นึกว่าฮอน
โดจินโนโตโรเย่
เดี๋ยวนอก เครื่องละคืออะไรวะ
นี่เขาอยากจะมาอยู่แก๊งเรา
เออ ถึง
เราฟังเพราะว่ามันตั้งชื่อ ITI
ไม่ให้ต่อให้ตั้งชื่อว่า ITI ก็ไม่ให้
มันเป็น
<laughs> มึงไม่ทุบให้หมดวะ
เอ๊ะแสดงว่าน็อตนี่เป็นคนที่จริงจังต่อเรื่องเกมมาก
ใช่มันจริงจังถึงกับขั้นเถียงผมได้อะแล้วมันก็จะโดนตบเหม่งตลอด
เขาจะโดนตามล่าโดนตบ
โดจินโนโตโรเย่เย่
อะ แล้วใครสอนทำแบบนี้วะ
หน้าปากหน้าบ้าน
ช่วยช่วยช่วย
โดจินโนโตโรเย่เย่โดจิน
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
โคตรลงทุนอะ ออกซิเดียนก้อนเดียวอะ แม่งเอ้ย ไม่มีใครอุดรูให้กูเลย ไม่มีใครอุดรูให้กูเลย เออ ผมนี่รู้สึกอยากทำ โอ้ อยากทำหลุมศพให้ชอนเลยเนี่ย
ตัวเอง
เออ skin เก่าตัวเอง
โอเคเอาน้องต่อไปนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน็อตอะอ่านว่าซีเฮดเย็น เฮ้ยไม่ใช่อะมันอ่านว่าชาเย็น ดูมันอ่าน พอๆกับผมเลย
มันอ่านว่าเชนนะ
เออแม่งไปอ่านแม่งไปอ่านชาเย็น
ชาเย็น
skin กู
โดจินโนโตโรเย่เย่
อ่ะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆละลำลึกหน่อย
อ่ะ เรา โอ๊กโอ๊ก
ฮะ
เอาที่ขุดเพชรมาหน่อย
ทำไม
จะไป EXP ให้ไง
ทำไมต้องขี้ขุดเพชรอ่ะคืนด้วย เฮ้ยแล้วกูก็ต้องใช้นี่หว่า เฮ้ย งั้นไม่เอาที่ขุดเหล็กมั่งเลยเดี๋ยวต้องใช้เหมือนกัน
งั้นแลกกันเดี๋ยวไปหยิบที่คุณเลย
โดจินโลกะ
เฮ้ย
โลเย่
น็อต
โดจินโลกะโลเย่เย่
น็อต
เออมาก็ได้เอามาดิ
กูตกขาดแคลน
เอามาก่อนเร็ว
น็อตใช้ที่ขุดเหล็กไปแป๊บนึงนะเบสเขาจะ AFK
โอ้ยไอ้จอด อันนี้ซ่อมเลยเนี่ย
ดูเหมือนแก๊งนี้จะมีแต่แก๊ง ITI เนาะ มีแค่เซิร์ฟนี้แหละที่ใช้ คำว่า ITI ได้อะเพราะมันเซิร์ฟอื่น skin set ไม่ได้
ไม่ไอ้นี่ย่อมาจากอะไรวะ
ฮะ
ไอ้นี่ย่อมาจาก
Internet to อะไรวะลืมละ
เกี่ยวไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิ ก็เห็นมันเหมือนไอเนี้ยมันเหมือนรูปของหมวกอัศวินอะเวลามาติดกัน ก็เลยเอามาเลย
ทำไมเราไม่เขียนว่าอัศวินโลหิตวะ มันจะดีมันจะเท่กว่าด้วย
โอ้โห
ถ้าเห็นด้วยนี่ พิมพ์ศูนย์แล้วก็ พิมพ์สแลช
โดจินโลกะโลเย่
นาเบสนะจุดนี้เขาใช้ระบบ AFK ใครเอาประตูมาวางวะ ไอหัวสลัม ด่าโคตรแรงไอหัวสลัม แล้วมึงมาวางเตียงเล่นกันทำไมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ไปไปไป challenge เหลือแค่ challenge seed กับ ไล่ทุบไผ่ทุบไผ่ทุบไผ่เร็ว ถือว่าเกาะเราเลเวลเยอะแล้วนะถือว่ารวยแล้ว ดูเหมือนมีผมคนเดียวมั้งที่ไม่รวยเนี่ย
ขอให้รวยขอให้รวย
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ก็โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีก็ขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้มันใช่ไหมเนี่ย ก็โชคดีโชคดี ที่ไหนวะ
เต็มเต็ม
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้รวยขอให้ แล้วเราจะเล่นกันอยู่ไหนวะ
โดจินโลกะโลเย่เย่
โดเจนมากะโลเย่เย่เฮ้เฮ้ น็อตถ้าได้เมล็ดข้าวเหลือ64อันขอ จะทำ challenge โอ้โห มันกว้างมากเลยนะเบสจะขยายหมดเหรอ50 คูณ 50มันไม่ใช่เรื่องเล่นเส้น ขอให้รวยขอให้รวยขอให้ โอ้ 64ไหมเคแทง เฮ้ยแครอทแครอทอาหาร น็อต ได้ยังบล็อกแตงโมอะ
พี่ทำวัวกัน
quest บล็อกแตงโมอะเร็วจะทำฟาร์มแล้ว โหเยอะจังวะ ฟาร์มนี่มันถือว่าเยอะนะ แครอท อันนี้อะไรเนี่ย ฟาร์มนี่ถือว่าใหญ่แล้วนะ เจ้าอีกก่อนนะไอ้น็อต
บอกพี่น้อง
เออฟาร์มแตงโมกับฟักทองอะต้องการ ฟักทองมันตกแต่งได้แตงโมไว้แดก แตงโมไว้กินแตงโมไว้กิน โอเค
น็อตเอ็นพี
ไปเล่นกินพีไกลๆไป
เจ้า โอ้ยเจ้า
คำหยาบ Kelly TV fell out the world Flew out the world พับ
ค่อยรวยค่อยรวย
115เองว่ะเงิน อยากให้มันกด F ได้มากเลยไหมครับภาคเนี้ย ใครปาสโนว์บอลเล่นวะ ไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิก เรายังไม่ได้ไหว้คุณลิงจงกันเลยเนาะ ดาบฟัดนะดาบฟัดนะ
ของได้ก็จะพักกันนะ
เฮ้ยใช้ texture pack นี้อยู่ปะเนี่ย
ลืม ค่อยรวยค่อยรวย โดนขึ้นมากะโลเย่เย่
ไปไกลไกลไปนัดเย่เย่ โหนะเบสทิศขุดจะพังแล้วมั้งน่ะ
ดีว่าแฮม เรื่อย
อะไรลอยได้
อืม
ค่อยรวยค่อยรวย
ฟาร์มเห็ดอยู่ไหนวะ
เฮ้ยหนูกิน